สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ มารดน้ำบอนสีค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ การปลูกบอนสีเนี่ยถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ตามนะคะ เพื่อนๆจะต้องรดน้ำนะคะ เช้าเย็นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาถาดรองไว้ด้านล่างนะคะจำเป็นต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่นะคะให้เพื่อนๆรดสักประมาณ8โมงครึ่ง9โมงค่ะ ไม่เกิน 11 โมงนะคะ แต่อย่าลดเช้าไปค่ะ ถ้าเกิดเราลดเช้าไปเนี่ย น้ำเขาจะระเหยได้ไม่เต็มที่นะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ใบเกิดเชื้อราได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือดินก็จะแฉะนะคะ แล้วก็พวกแมลงเนี่ยมันก็จะอาจจะเข้ามาได้นะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ3โมงเย็น4โมงเย็นขึ้นไปเนาะค่อยรดนะคะ สักไม่เกิน5โมงเย็นนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาอากาศเย็นมากๆแล้วเนี่ยเราลดไปบอนสีเขาอาจจะแบบ น้ำระเหยไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใบเขาเนี่ยมีน้ำเกาะติดบนใบเนี่ยนะคะ ใบก็อาจจะเกิดเชื้อราได้นะคะ เมื่อก่อนฟาร์มคุณแม่เป่งอะค่ะ เรารดนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยตื่นมา6โมงเช้ารีบรดน้ำต้นไม้รดน้ำบอนสีเลยค่ะ เราก็เกิดอาการใบจุด เพราะว่าน้ำมันไปขังอะค่ะ ทีนี้เราก็เพิ่งจะเอ๊ะก็เลยลองปรับเปลี่ยนวิธีก็เลยพอลองมาทำวิธีนี้เนี่ยมันก็เลยดีขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆบอนสีนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็รดน้ำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันนะคะ แล้วก็คอยดูต้นเขาด้วยนะคะแหวกไปดูกลางต้นบอนสีเนี่ยนะคะ ว่าเขามีเพลี้ยไหมถ้าเกิดมีเพลี้ยก็รีบจัดการนะคะ เพราะว่าภายในคืนเดียวเนี่ยเพลี้ยพวกนี้นะคะเขาเล่นของเราหมดเลย เพราะฟาร์มคุณแม่เป่งเคยต้นสวยๆเนาะโอ้โหยังสวยอยู่เลย พอถึงเช้าไปอยู่ดีๆใบร่วงหมดเลยอ้าวเกิดอะไรขึ้นที่แท้เจ้าตัวพวกเพี้ยนี่แหละค่ะเขาไปเกาะตามกิ่งนะคะเขาก็เลยทำให้บอนสีเราก้านหลุดค่ะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับแค่นี้มาฝากนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งจะพาบอนสีสวยๆมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ